Please, help! Everyone is getting killed!
The House of the Dead เวอร์ชันต้นฉบับเมื่อปี 1996 นั้น ถือเป็นอีกหนึ่งเกมอาร์เคด On Rail Shooting ที่โด่งดังและยอดเยี่ยมของยุคสมัยที่ Arcade Center ยังเป็นสถานที่ในความนิยมอยู่ทั้งต่างประเทศและในเมืองไทยก็เช่นกัน และยังคงได้รับความนิยมจนถูกนำไป port ลงคอนโซลเครื่องต่างๆ รวมไปถึงยังมีภาคต่อและภาค spin-off ออกมามากมาย การรีเมคคราวนี้จึงถือเป็นอีกหนึ่งการรอคอยของผู้ที่เคยผ่านยุคสมัยนั้น กับเหรียญ10มากมายที่หยอดไปจนนับไม่ถ้วน มาดูกันว่าจะกลับมาได้ถูกใจแฟนๆ หน้าเดิม และดีเพียงพอที่จะมีที่ยืนในยุคสมัยนี้ได้หรือเปล่า ใน The House of the Dead Remake Review เรื่องราวในเกมยังคงนำเอาฉบับ original มาเกือบทั้งหมด ทั้งความไม่สมเหตุสมผลของทุกสิ่ง และบทสนทนาที่ดูไม่มีอะไรเข้ากันเลย แต่ผู้ที่เล่นเกมนี้ทั้งอดีตและปัจจุบัน ก็แทบจะไม่มีใครใส่ใจกับจุดนี้อยู่แล้ว เพราะ Arcade Shooting ที่แท้จริงจะโยนเหตุผลและความสมจริงทิ้งไป เน้นแอคชั่นที่มันสะใจ ตื่นเต้น การโผล่ของศัตรูที่นับไม่ถ้วน คาดไม่ถึง การออกแบบด่านให้น่าสนใจและปิดท้ายด้วย boss battle เท่ๆ อลังการ ที่ส่วนนี้ก็ปฏิเสธไม่ได้ว่า แก่นดั้งเดิมของ House of the Dead นั้น ถือว่าขึ้นหิ้งอยู่แล้วตั้งแต่เวอร์ชั่นต้นฉบับ ทำให้อารมณ์เดิมๆ แทบจะกลับมาครบถ้วน แต่หากใครที่คาดหวังว่าจะได้เจอกับอะไรใหม่ๆ หรือการตีความเพื่อเปลี่ยนเกมให้ร่วมสมัยขึ้น ก็อาจจะผิดหวังได้ เวอร์ชันรีเมคนี้ยังมีการใส่สิ่งใหม่ๆ เข้ามาอยู่ เช่น Horror Mode ที่ทีมงานบอกว่าจะเพิ่มปริมาณศัตรูเข้าไปอีก 15 เท่า ที่ดูแล้วก็น่าจะเหมาะกับการเล่น co-op เพื่อเข้าไปรัวยิงมากกว่า ที่จะทำออกมาให้เล่นคนเดียว นอกจากนั้นยังมี Gallery Mode สำหรับแฟนพันธุ์แท้ที่อยากจะเข้าไปดูสิ่งต่างๆ ที่เราปลดล็อกมาระหว่างเล่นเกม เช่น โมเดลศัตรู Achievement และอื่นๆ แม้ว่าจะไม่มีอะไรสู้ตู้เกมอาร์เคดได้ แต่การเล่นเกมแบบนี้ที่บ้าน หรือห้องนั่งเล่นก็ยังคงเป็นที่ต้องการของเกมเมอร์อยู่เสมอ และระบบ motion ที่แพร่หลายและใช้งานได้จริง ก็คงเริ่มตั้งแต่สมัยคอนโซลในยุค Wii ที่สามารถให้อารมณ์ Ligh Gun หรือจอยปืนได้อย่างใกล้เคียงมากๆ และก็สานต่อมาเรื่อยๆ โดยเฉพาะบนเครื่องจาก Nintendo ที่ล่าสุดกับเครื่อง Switch ด้วย Joy-Con Controller ที่ดูน่าจะเหมาะกับเกมแบบนี้อีกครั้ง แต่กลับตามมาด้วยความน่าผิดหวังแทน ข้อสังเกตหลักของเกมนี้คือ gameplay และการควบคุม ที่แม้ว่าจะไม่ได้มีอะไรซับซ้อนสำหรับเกม On Rail Shooting แถมบนเครื่อง Nintendo Switch ยังสามารถเลือกเล่นด้วย motion เหมือนถือปืน Ligh Gun ด้วย Joy-Con หรือใช้ Analog Stick ก็ได้ และยังมีตัวเลือกในการปรับแต่งได้หลายแบบ เช่น ใช้มือซ้ายหรือขวาและอื่นๆ แต่สรุปง่ายๆเลยว่าพังทั้งคู่ แต่ถ้าจะให้เลือกสักอย่าง แบบ motion ก็ดูจะเป็นทางเลือกที่แย่น้อยกว่า เพราะถือว่าสามารถเลื่อนเป้าได้รวดเร็วและให้อารมณ์เหมือนยิงปืนตู้เกมอาเขต ที่เมื่อปรับตัวสักระยะก็ถือว่าแม่นยำพอเล่นได้ แต่ก็ตามมาด้วยปัญหามากมาย เช่น ต้องคอยกดคลิกอนาล็อกหรือปุ่ม Y เพื่อ calibrate เซนเซอร์อยู่บ่อยๆ และรูปทรงของ Joy-Con เองก็ถือเป็นปืนเพื่อเล็งไม่ค่อยถนัด แถมยังไม่มีส่วนที่มารับอุ้งมือ ทำให้เมื่อเล่นไปสักพักจะเมื่อยและปวดมือสุดๆ โดยหลายๆ สื่อแนะนำให้เปลี่ยนมาใช้ Joy-Con ด้านซ้ายแทน เพราะจะมี gyro ที่แม่นยำกว่า แต่ก็จะสร้างปัญหาให้กับคนถนัดขวาส่วนใหญ่อยู่ดี สุดท้ายหากใครทนไม่ไหว จะเปลี่ยนไปใช้อนาล็อกในการบังคับก็ได้ ที่แม่นยำขึ้น แต่ก็ไม่ค่อยได้ดังใจและไม่ได้อารมณ์ของเกม On Rail Shooting เลย ส่วนนี้ก็เลยกลายเป็นส่วนหลักที่ทำให้ประสบการณ์ Nostalgia คราวนี้ดูแย่ลงกว่าเดิม แต่ตัวเกมก็ยังคงมีข้อดี คือระดับความยากของเกมเมื่อเล่นไปเรื่อยๆ ยังคงค่อยๆ ถูกเพิ่มอย่างที่ควรจะเป็น ไปจนถึงการออกแบบบอสที่หลากหลายและกลยุทธ์ในการต่อสู้ ชนิดของศัตรูลิ่วล้อที่มาหลายรูปแบบ ทั้งรูปลักษณ์ รูปร่าง ขนาด และการเคลื่อนไหว รวมไปถึง object ที่ทำลายได้ โดยกระจายอยู่ตามฉากหลัง ยังซ่อนสิ่งต่างๆ เอาไว้มากมายทำให้ไกปืนของเราจะถูกรัวตลอดเวลา สลับกับกดปุ่มเพื่อ reload แต่ก็ไม่ใช่ว่าจะยิงได้ทุกอย่าง เพราะตัวเกมจะมีการใส่บรรดานักวิทยาศาสตร์ที่เป็นตัวประกัน ให้เราต้องคอยช่วยเหลือ ที่แม้ว่าการโผล่มาแต่ละทีก็น่าจะถูกยิงมากกว่าศัตรูซะอีก ทำให้โดยรวมแล้ว The House of the Dead Remake ถือเป็นเกมที่ยากและหัวร้อนระดับหนึ่งเลย จากผลงานที่ผ่านๆมาของทีมงานนี้ ที่เน้นไปที่การชุบชีวิตเกมคลาสสิกให้กลับมามีชีวิตใหม่ในยุคนี้ พร้อมกับคงประสบการณ์เดิมๆให้มีอยู่เยอะที่สุด ที่แม้ว่าหากจะเทียบกราฟิกของเกม กับเกมในยุคสมัยนี้ก็ยังถือว่าไม่ได้น่าประทับใจอะไรมากมาย ออกจะตกยุคไปสักนิดด้วยซ้ำแต่หากย้อนไปถึงเวอร์ชั่นต้นฉบับ ก็ถือว่าอัปเกรดขึ้นมาเยอะทีเดียว แถมยังให้อารมณ์แบบ arcade ได้อยู่ ตัวเกมยังมีโหมด performance ให้เลือกเล่น ที่ก็ไม่ได้รู้สึกเลยว่ามันจะลื่นขึ้นตรงไหน และนอกจากจะมี frame rate ที่ต่ำอยู่แล้ว ยังมีทั้งเฟรมไม่นิ่ง กระตุกให้เห็นได้ตลอดทั้งเกมทำให้ไม่ต้องจินตนาการเลยว่าถ้าไม่เลือก performance mode แล้วจะแย่ขนาดไหน แม้ว่างานภาพและ performance จะดูน่าผิดหวัง แต่สิ่งที่ถือว่าทำออกมาได้ดีคืองานด้าน sound ที่ยังคงสนุก สะใจ และให้อารมณ์ arcade แบบเดิมๆได้อย่างเต็มเปี่ยม นี่จึงอาจจะเป็นเพียงแค่บางส่วน ที่ทำให้การย้อนกลับมาเล่นใหม่ ยังคงเพลิดเพลินอยู่ แม้จะเต็มไปด้วยข้อสังเกตมากมาย ทั้งงานภาพที่รีเมคมาแล้วก็ยังดูธรรมดาเกินไป performance ที่น่าผิดหวัง และสิ่งสำคัญที่สุดคือการควบคุมผ่าน motion control บน Joy-Con ที่กลายเป็นปัญหาหลักในการเล่น แต่เชื่อว่าแฟนๆ บ้านแห่งความตาย ที่ผ่านยุคสมัยที่เกมอาร์เคดเฟื่องฟู ก็พร้อมที่จะฝ่าฟันทุกอุปสรรค และย้อนกลับมาผจญภัยในคฤหาสน์สยองสุดไร้เหตุผล แต่ก็เต็มไปด้วยมนต์เสน่ห์มากมายแห่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นการออกแบบด่านและศัตรูที่เกินจินตนาการจากเวอร์ชั่นต้นฉบับ sound ที่สนุกเร้าใจ และความลับที่ซ่อนอยู่ แต่หากคุณไม่ได้มีความหลังอะไรกับเกมนี้ แค่อยากจะหาเกม On Rail Shooting ดีๆ เล่นบนเครื่อง Nintendo Switch ก็แนะนำว่าลองมองหาเกมอื่นดีกว่า หรือรอให้ทีมงานอัปเดตการควบคุมของ The House of the Dead Remake ให้ลื่นไหลกว่านี้ก่อน แล้วค่อยว่ากัน นี่ก็คือคะแนนรีวิวจากหลายสำนัก สุดท้ายก็อยู่ที่คุณว่าจะเล่นหรือไม่เล่น คิดเห็นอย่างไรกับ The House of the Dead Remake พูดคุยกันได้ในคอมเมนต์นะครับ และอย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามเรื่องราวในวงการเกม หรือกดสมัครสมาชิก เพื่อรับสิทธิพิเศษต่างๆ มากมายได้ที่นี่ Console Gamer Station ขอบคุณครับ
The House of the Dead.